ขออนุญาตคิดใหม่ก่อน เพราะว่าถ้าโอนไปแล้วเนี่ยตามยากมากค่ะ
ไหมว่า มาตรการต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างจากธปท.
ค่ะ อย่างแรกก็คือ mobile app ของเราเนี่ย ตอนนี้เราก็ให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยอัปเดตให้ดีที่สุดเจ๋งที่สุดนะคะ ยากที่จะแฮ็กยากที่จะเข้ามาทำให้เราอ่ะสูญเสียเงินไปกับเรื่องแอปดูดเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้เคสที่ร้องเรียนเรื่องแอปดูดเงินไม่มีแล้ว อันที่ 2 ก็คือพยายามที่จะดูแลบัญชีที่อาจจะถูกเอาไปใช้เป็นบัญชีม้า ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยโอนออกยากนิดนึง หรือว่าบางทีคนถามเวลาเราเปิดบัญชีเนี่ยคนถามเยอะนิดนึง หรือบางทีเส้นเงินเราสมมติว่ามีคนโอนมาให้เราแล้วเขาอาจจะเป็นม้าแล้วเราอาจจะโดนระงับธุรกรรมบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราพยายามที่จะระงับเส้นเงินไม่ให้เงินมันไหลออกไปนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายเราก็พยายามที่จะดูแลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เกิดคนที่เดือดร้อนถูกหลอกไปแล้วเนี่ยก็พยายามจะร่วมมือกัน แล้วก็ตามเงินให้ได้เร็วที่สุดแต่ต้องบอกนะคะว่าเมื่อมันไปแล้วเนี่ยตามยากจริงๆ
ตอนนี้เนาะสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีเหมือนมาตรการ delay transaction นะคะเหมือนก็จำกัดวงเงินของผู้บริโภคไว้แบบไม่ให้โอนไปถึงบัญชีปลายทางแบบประมาณ
ค่ะ
24 ชั่วโมงอะค่ะประเทศไทยเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีมาตรการนี้ที่ชัดเจนคิดว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนไหม
ค่ะ จริงๆ มาตรการทำได้หลายมาตรการมากเลย มาตรการของสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์ก็ออกเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในมาตรการทั้งหมด เราก็เหมือนกัน เราก็ออกมาตรการหลาย ๆ มาตรการ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดคุยกันอยู่ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่เราเคยทำก็คือเวลาคนที่เปิดบัญชีใหม่เนี่ยก็อาจจะถูกจำกัดวงเงินก่อนนะคะ เพราะว่าแบงก์ก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นม้ามาเปิดบัญชีเพื่อใช้ม้าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะถูก limit การโอนก่อน อันนั้นก็จะคล้าย ๆ กัน เพราะฉะนั้นพัฒนาการของมาตรการพวกนี้เดี๋ยวมันก็คงจะเดินหน้าไปเรื่อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางของมิจฉาชีพในแต่ละประเทศด้วย แล้วก็ผู้บริโภคในแต่ละประเทศด้วยค่ะ แต่แน่นอนว่ามันไปในทิศทางเดียวกันคือพยายามที่จะช่วยผู้บริโภคได้มากที่สุด
ซึ่งมาตรการต่างๆ ที่จะทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยจากภัยออนไลน์มิจฉาชีพ สภาผู้บริโภคกำลังพยายามผลักดันอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างเช่นเรื่องของ Delay Transaction นี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและติดตามสภาผู้บริโภคเอาไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ